อ้าวอ้าวก็สิล่มเด้อบัดนี้ โอ้เนาะ อ้าวย่างเข้าป่าก็เป็นพี่น้อง ข้อยก็งึดเจ้าของ ย่างอันบ่แม่นเข้าป่าแนวนั้นเด้ เข้าป่าแบบอัน เข้าเหาะอันนะ เหี่ยว โอ้ งึดหลาย งึดเจ้าของ <laughs> ข้าไปมัวแต่ถ่ายคลิปนะพี่น้อง ถือกล้องละว่า แล้วทีนี้ก็เดินเข้าอัน เศษไม้อุ่มไม้ไปทั่วทีปแล้วข่อยเนาะพี่น้อง ย่างตำตอไปทั่วทีปเว้อ งึดหลาย งึดเจ้าของ <laughs> เข้าป่ากับเว้าผู้เดียว หัวเติดเติดผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง ย่างดูเห็ดกัน เห็ดอะไรวะน่ะ อากลากอยู่นะ เห็ดอะไรวะ เห็ดหยังล่ะ หยังบุ โอ้ย อิหยังตะปูอยู่พูนละขาวๆน่ะ เห็ดนางรมบ่ นั่นละ นั่นละ กอนั่นน่ะ ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย เป็นตาย้านพะโล้พี่น้องเบิ่งดู คนจะเบิกอยู่ มองจังซี่น่ะ เป็นตาย้านอยู่เด้พี่น้อง นี่เดินมา อุ้ย อิหยังน่ะ ย่างมาต่ำๆหั่นนะพี่น้อง ลุบๆ หม่องนี่จังสิเห็นบ่ล่ะ ก็สิเห็นว่ามันเป็นค่อยๆ ลงไปนะ มันน่าย้านบ่พี่น้อง พี่น้องมึงดูนะ พุ้นน่ะ นั่นละ มองตรงนั้นน่ะ ลึกมากเลยนะตรงนั้นน่ะ แล้วข่อยสิมีปัญญาไปเฮ็ดฮั้วติพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งซอยข่อยเนี่ย แม่นบ่ หนักหนาสาหัสแท้ ย่างไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ตาก็เบิดไปหาอันเห็ดนำหั่นตัว เบิดไปข้างในพุ้น อีหยังนี่ มันอะไรวะตอนนี้ เขาก็สิ ส่องซอ ส่องซอ <laughs> ซอ ส่องซอ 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 ตัว จอบส่องไป ไปใส่ละหมู่บ้าน โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ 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 อากลากพุ้นพี่น้อง ป๊าด สะเบิด สะเบิด โอ้ย โซสิมาพ้อเห็ดกับเครื่องคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ไผเบิ่งทันกะทันก็ได้เข้ามา ได้เห็นเห็ดนำข่อย ไผเบิ่งบ่จบก็บ่ได้เห็น <laughs> เห็นบ่ล่ะ ปาด มางามแท้เจ้า ข่อยสินั่งนี่ ข่อยสิหงายท้องบ่ สินั่งถ่ายคลิปนะ สินั่งไปตะหงายเพ้อเวอบ่ ไปตะหงายเพ้อเวอไหม เออ อะ โอ้ยงามๆแต่พี่น้องดอกงามงามอ้วนๆซะ ถ้าสิเอามันคือบ้านในบ้านพี่น้องจะว่าบ่ แต่ว่ามันก็สิเก็บได้อยู่นี่แต่ว่ามันก็จังสิตุปุอยู่บางเนี่ยมันก็ ยังว่าในพ่อเก็บได้พี่น้องแต่ว่าลางดอกก็พอเก็บหรือว่าข่อยสิเก็บมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นให้มันถืกฝนซะก่อนเปียงล่ะฝนสิมาแล้ว พุ่นน่ะ หึมหึมหึมมันแล้วฝนก็เลยพี่น้อง เนาะพรุ่งนี้ค่อยเก็บได้อีกได้คลิปอีก <laughs> นี่พี่น้องเจ้าก็เบิ่งแน่เจ้าข่อยใส่ข่อยเก็บจังไดเขาก็มาจอบทุกมื้อเนาะพี่น้องสิให้ข่อยเฮ็ดจังไดเนาะสิว่าข่อยจะถ่ายอันเก่า ข่อยก็มาจอบเฮ็ดเนาะพี่น้องมาจอบก็สมเสือมาจอบบ่ทันได้มาเก็บ มันยังบ่ทันได้พอเอาเนาะพี่น้องเอาไปแล้วเฮาก็อันเสียดาย ให้มันบานได้ก่อน มันบ่ทันพอกิน นี่เบิ่งในจังสิเด็ดเอาสมบ่พี่น้องเฮาแบบว่าเราไม่ต้องกลัวใครมาแย่งเราเอาเพราะมันอยู่บ้านเราใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้เมื่อไหร่ค่อยมาเอาก็ได้ใช่ไหมนี่ก็ในบ้านเรานี่ ก็ติดบ้านเราเนี่ย คนไหนเห็นบ่โอ้ย ซอสองซอแล้วสองซอสองซอ สองซอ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  <laughs> โอ้ยบางเนี่ย ถ่ายอันนี้ก็นั่งงามๆตอนมันนั่งเฮี้ยงกันเนี่ยเอาเห็ดนั่งเฮี้ยงกันนี่ เอาสิละอ่ะ โอ้งามมุมนี่งาม ล่มกันอันมาแล้วพี่น้องฝนมันสิตก เพราะฉะนั้นข่อยก็สิปล่อยให้เขาถือฝนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิได้บานนะนะพี่น้องบ่แม่นหยังดอกเขาก็จะได้โตขึ้นนะนะพี่น้องใช่ไหม ข้อยก็สิถ่ายของข่อยไปแล้วนี่แหละ ก็สิได้ว่าสิบ่อันนี้ได้นี่ ย่างมันนี่เอ้า ไปเบิ่งขอนอันบางหันไปเบิ่งขอนเห็ดนางรมทอง ก็เฮาก็เป็นดอกตะเปาะตะแปะคือกันพี่น้องก็สิได้เก็บอีกอยู่ สิได้เก็บคือกันนั่นล่ะ ก็ถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะเห็นไหม เขายังสวยอยู่เรายังไม่เก็บเขาหรอกเราจะเก็บเขาไว้ พรุ่งนี้ค่อยเก็บ เด็ดอ่ะเห็นเนาะ ดึงออกสักเปียงโอ้มันสิหัก เฮ็ดค่อยสิออก โอ้ย ต้องมันก่อน ต้องมัน มันก็งามพะโล้เนาะพี่น้อง มันก็บ่ทันได้พอเก็บ ดอกงามงามเด้ ดอกหนาเด้พี่น้อง เจ้าก็เบิ่งติล่ะ เอามาส่องซอยกัน มาส่องเห็ด ส่องเห็ด ส่องเห็ด พุ้นน่ะ ดอกมันหนาดีพี่น้อง มันแซ่บ แซ่บกว่าเห็ดนางรมทองพี่น้อง แล้วแต่ไผมัก แต่ข่อยก็สิบอกว่าอันนี้มันหนา มันก็กัดกึบกึบกึบดีเนาะพี่น้อง ยำแซ่บ แต่ว่าถ้าเห็ดนางรมทองเขาสิพลอยเนาะพี่น้องเนาะ เออ เขาสิกรอบพลอย หมายความว่าเขาเปราะง่ายนะ เวลาแกง มันก็รสชาติเห็ดนางรมแหละ แต่ว่ามันก็บ่เต็มปากเต็มคำคือเห็ดอันนี้นะพี่น้อง ข่อยมักเห็ดอันนี้แล้วข่อย สิไปถ่ายขอนใหญ่ให้เบิ่งเด้อบาด เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายขอนใหญ่ ก็สิทันบ่ทันได้เก็บดอก ให้ถ่ามันถืกฝนเนาะ สรุปแล้วเนาะ ให้มันถืกฝนอีกจักหน่อยก่อน เหลียวมาก็นึกว่าเห็ดขอนขาวเนาะ อันประเทศนอก ข่อยคือบ่พ้อเห็ดขอนขาวเนาะ มันบ่มีบ่ฮะ มันบ่มีตอม่วงบ่ฮะ ตอกกบักม่วงบ้านเฮานะพี่น้อง ข่อยเดาเอาเด้ <laughs> เนาะ มันเกิดนำตอม่วง โอ้ย นำอันเอาน้ำหดเอาแหม บ้านเฮาน่ะนะ แต่ว่าอันนี้ข่อยคือบ่ทันได้พ้อ อิหยังขาวๆอยู่ทางพู้น สิบ่ได้ไปลัดหม่องพุ้นซะบ่ เบิ่งดู เหลียวสอดไป อิหยังขาวๆอยู่พุ้น สิได้อ้อมไปอยู่ดอกเนาะ ย้อนบ่ได้เอาแว่นตามานี่แหละ มันก็เลยบ่เหลียวบ่เห็นว่าอิหยังเป็นอิหยัง มันไกลโพด พู้นละอันขาวๆพุ้น พุ้นละหม่องข่อยย่างไปหาเห็ดพู้น หม่องกกไม้ล้มพุ้นพี่น้อง บ่ทันได้ถ่ายสวนในนั้น เหยอะไปพุ้นอีกพุ้น ฮ้องเว้าแวดๆอยู่ผู้เดียวในป่านี่ล่ะ อันพอดีพ่อใหญ่เลิกงานมานะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ได้อยู่กับหมา คันซั้นข่อยบ่ได้ออกบ้าน ข่อยต้องถ่าพ่อใหญ่เลิกงาน เลิกงานแกก็เลิกงานประมาณบ่าย 3 นี่แหละพี่น้อง แล้วข่อยก็ได้มีเวลาหา